สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ ก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้ว
้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไป การงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุมแล้วเวลา3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ ดูเรื่องทั่วไปแล้ว ดูคำว่าสดสีแดงนะคะถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการสดอยู่สามารถถามได้ในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ
นะ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคำว่าสดสีแดงแล้วเนี่ยที่หน้าจอนะคะ ก็คือจะเป็นเทปย้อนหลังนะคะ เทปย้อนหลัง ก็จบไปแล้วนะคะถามไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าอยากสนใจอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูนะคะ ขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพดูส่วนตัวเท่านั้นทักแชทมาได้มีค่าครู ดูส่วนตัว พร้อมโอนก่อนดูเลยนะคะ
จำไว้นะ
ก็ จะโอนเงินมาจองคิวก็ได้นะคะ
ดูเป็นอาชีพนะครับนะไม่
มาถามค่าครูก่อนนะคะ
ดูเป็นอาชีพนะครับนะไม่ได้ดูเป็นงานสมัครเล่นนะครับไม่ได้แบบสมัครเล่นนะครับดูเป็นอาชีพนะครับนะ นะผมดูเป็นอาชีพอ่ะ
เห มือนนักมวยอะมีนักมวยสมัครเล่นกับนักมวยมืออาชีพอะ
อืม
นักมวยสมัครเล่นก็จะมาเพียงครั้งชั่วครั้งชั่วคราวเป็นแบบงานอดิเรกไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แต่นักมวยอาชีพนี่คือแบบต่อยจริงเจ็บจริง
อืม
ได้เงินรางวัลจริงอะไรอย่างนี้
อืม
นะคะ มืออาชีพก็คือมืออาชีพนะคะ นี่กล้าพูดเพราะว่าอาจารย์ทอมมีประสบการณ์อย่างยาวนานนะคะ เกี่ยวกับพลังจิตนะคะ แต่ว่าข้างหน้านี่ไม่ดูพลังจิตนะคะดูแค่ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ
เอามาแล้วนะ44นะมา อืม
K44 สามีจะมาหย่าภายใน3 เดือนนี้ไหมคะ ไม่ดู อาจารย์เขาชี้แจงนะอาจารย์
คือเราไม่ดูนะครับนะถ้าแบบว่าจะถามถึงหาถึงคนหย่าเราคงไม่ดูครับนะ กดแชร์ออกไปครับ
ถ้าเป็นเรื่องที่ทำให้สามีภรรยาต้องหย่าขาดหรือบาดหมางใจกันเนี่ยเราจะไม่ดูนะคะ
อืม
อยากจะหย่าจริงๆหรือเปล่าหรือว่าอยากจะมาถามว่าจะได้คืนดีกันไหมอะไรอย่างเงี้ยจะตอบให้นะคะ
อืม
เอางี้ดีกว่ามาดูส่วนตัวดีไหมถ้าเกิดว่าอยากดูเรื่องหย่าจริงๆเนี่ยดูได้นะแต่ว่า ไม่สามารถดูฟรีได้นะคะ สวัสดีค่ะกัน29วันพุธนี้จะได้เงินคืนไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะ ยังอ่ะไม่เห็นตัวเงินเลย มาได้แต่มานั่งตกลงคุยกันนะไม่มีอะไรเลย
ซัน18 19ต้นเดือนนะคะดู3 วันนะคะ
อืม
ต้นเดือนจะได้ย้ายไปเรียนที่ม.กรุงเทพไหมคะ หรือจะได้หยุดเรียนคะตอนนี้อยู่กระบี่ค่ะ
คือเราดูแค่3 วันนี้นะ3 วันนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะครับยังอยู่กับที่อยู่เลย นะ
คุณเค สามีจะมาคืนดีภายใน3 เดือนนี้ไหมคะ 44
ดูแค่3 วันนี้ครับนะยังไม่มีใครมาครับนะ
เขาจะเงียบๆไปนะคะ
เราดูแค่3 วันนะครับเราไม่ได้ดู3 เดือนนะครับนะ
แก้วภายใน3 วันนี้จะได้ไปทำงานที่ตึกญี่ปุ่นไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะมีโอกาสได้ไปทำครับ
น่าใช่ ไอ้ตึกญี่ปุ่นมันคืออะไรที่ไหนรู้ไหม
ไม่รู้
เห็นพูดถึงบ่อยมากเลยเราไม่รู้เลยนะ จังหวัดอะไร
อาคารไทยญี่ปุ่นดินแดงก็ป่ะนะ เออ
ข้าว18ผู้ชายคนนี้คิดอะไรกับเราคะ
อ่ะว่าไปตรงๆนะว่าเขาคิดยังไงนะไพ่บอกคิดว่าดีนะดูดีมีเมตตามหานิยม
คิดดีจริงใจนะคะ วันค่ะ30 31การเงินค่ะเอาไม่ได้แชร์นี่
ครับข้ามไปครับ
มันเป็นเลข2อะค่ะ
ไม่ดูครับนะต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อหรือผู้แชร์ด้านหลังชื่อ
คุณอิ่มต้องแชร์ก่อนนะคะดูเนี่ยกำลังคิดเลยว่าโอ้มีแต่คนแชร์ทั้งนั้นเลยเนี่ยวันเนี้ย
อืม อืม
พอนึกได้สักพักหนึ่งมีคนไม่แชร์ละ
อืม
เจนนี่แชร์นะคะ26พี่ท็อปจะติดต่อมาไหมคะ
อ่ะว่าไปตามหน้าไพ่มีโอกาสติดต่อครับ
เป็นไงพี่ท็อป
ไม่รู้สิเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังแชร์กดแชร์อยู่นะ กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์
ดูสิคนอาจารย์ที่อาจารย์ตอบให้เนี่ยเขามีอะไรอะคะข้างหลังอะ รูปคนแล้วก็ลูกศรชี้ออกไปใช่ไหม
เออ
ถ้าเกิดว่าคุณ แชร์ก่อนนะคะแชร์อย่างถูกต้องแล้วมันจะมีขึ้นมานะคะ แชร์ก่อนอย่างที่บอกไงให้แชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมานะคะ
อืม
วันค่ะ30 31การเงินค่ะ มาแล้วมีแล้ว
ยังไม่ดีครับหายากครับช่วงนี้ อุปสรรคเยอะ
อาจจะเสียเงินไปกับเด็กหรือได้เงินจากเด็กน่าจะเสียมากกว่านะคะ น้ำหวาน21พุธที่25พฤษภา จะได้รับข่าวสารในเรื่องงานไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับนะดูแค่3 วันนี้นะไพ่ดีครับด้านการงาน
น้ำหวาน น้ำหวานได้ข่าวดีเรื่องงานค่ะ
อืม
แชร์แล้วค่ะแชร์แล้วใช่ค่ะคุณเอมอะไรเนี่ยค่ะอ๋ออิ่มรออิ่มชื่ออิ่ม
อืม
คุณอัน28พรุ่งนี้ทำงานวันแรกจะผ่านการทดสอบ งานจากพี่ไหมคะ
มันเครียดอ่ะ เหมือนคุณไปเครียดมากจนเกินไป พี่ถามว่าผ่านไหมผมว่าไพ่มันดีนะเพราะว่าได้รับการยอมรับแต่ว่า พยายามอย่าไปเครียดกับมันมากนะทุกอย่าง
ทำอะไรจริงจังอ่ะใช่แต่ว่าอย่าไปเครียดนะคะ
อืม
แชร์แล้วค่ะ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 
มา
อัน28พรุ่งนี้ทำงานเอาพอไปแล้วนี่คุณอิ่มนะคะ18จะขายของดีไหมกับที่เพิ่งลงทุนไป
ว่าตามหน้าไพ่นะมันยังไม่ดีครับพูดจริงนะ3 วันนี้ครับยังไม่ดี
เงินหมุนเลยอ่ะหมุนระวิงแหละ
อืม อืม
คือเข้าซ้ายจ่ายขวาเลย
ว่าไปตามหน้าไพ่
ได้ค่ะจะระวังเรื่องความเครียด คุณเมย์26การเงินจะดีขึ้นไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับหาได้อยู่ครับ
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะนี้ ไพ่เศรษฐีขึ้นเลยนะ คือคุณจะมีเงิน เท่าที่คุณคิดว่ามันเยอะอะ
เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ
ประมาณนั้นนะคะนะ
อ่ะมาครับ กดแชร์ออกไปแซ่นะติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธานดูได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมครับตามนี้ครับ Facebook อาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ถ้าจะดูมีค่าครูนะครับไม่ใช่เด็กมาเล่นนะครับนะเอาละ
หมายถึงว่าถ้าทักแชทมาต้องจ่ายค่าครูเท่านั้น
หมดเวลาแล้วนะ
ครูส่วนตัว
เดี๋ยวไปที่รายการ
อะไรนะ
สหวิทยาโหรา
สหวิทยาโหราเพจอะ